สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DOT TOUCH Channel วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Pokemon The Last Fire Red โอเค ต่อจาก part ที่แล้ว เอ่อ เมืองนี้มันจะมียิมอยู่นะ เอ้ย นั่นอะไรอะแสงสีฟ้านะระยิบระยับ เหมือนที่ที่ให้เราจับ Pokemon ในตำนานเลยนะ อืม เราต้องมีเข็มกลัดก่อนอะถึงจะเข้าได้นะ เข็มกลัด นั้นเราสู้ยิมเลยแล้วกัน เฮ้ย มีทีวีถ่ายทอดสดด้วย อืม เป็นการต่อสู้แบบสองตัวอะไรแบบนี้นะ โอเค เราอย่าไปสนใจมันเลยนะ เราสู้แบบหนึ่งหนึ่งอะดีละ สองตัวมันจะเล่นยากนะ โอเค เรียบร้อยไป ยิมนี้จะเป็นยิมหินนะ Pokemon ที่จะได้เปรียบยิมนี้ก็จะเป็นประเภทน้ำนะ ประเภทน้ำกับประเภทพืช จะได้เปรียบนะ โอเค จัดการน้องงูไปแล้ว ตัวสุดท้ายละ ตีไม่ออกนะ โอเค ตีไม่ออกต้องสองทีนะเมื่อกี้ อ้าววิวัฒนาการแล้วนะ Pokemon เรา โกคีอิทอีโวลูชัน กลายเป็น กลายอย่างรวดเร็ว ฟุบ เป็นไง ทีนี้ถือไม้สองไม้แล้วนะ เป็นยังโกคีนะ สามารถเรียนท่า double hit ได้ อืม double hit เปลี่ยนกับท่านี้ไปเลยนะ ท่าควักมือเรียกหรือเปล่า ไม่มี power นะ เปลี่ยนเลย อืม ใช้ท่าไหนดี ท่าเดิมแล้วกันนะ ได้ผลสุดแล้วนะ โอเค ล่วงไป ไม่เปลี่ยน นี่ทีเดียวล่วงเลยนะ ประเภทหินนี่มันจะแพ้นะ โอเค กลับไปฮิวกันก่อน ทีนี้เราก็เหลือแต่ตัวบอสแล้วนะ ตัว leader ทาเคชินะ เอ้ย ไอคนนี้ ยืนทำไรฟะ ฮะ ยืนทำไรเนี่ย หายไปแล้ว Master Ball เหรอ เมื่อกี้ ไม่ใช่นี่หว่า อ้าว ได้หนึ่ง Rare Candy นะ มีอีกปะ ไม่มีแล้ว ได้หนึ่ง Rare Candy โอเค ของฟรี ไป กลับไปสู้ยิมกันต่อนะ คนสุดท้ายแล้ว เป็นทาเคชินะ หรือบาล็อก leader ของยิมหินนะ คัตเตอร์ใบไม้ไป มันใช้ท่า Z เลยนะเนี่ย โอเค โดนท่าแคสนะเมื่อกี้ ท่าไม้ตาย Z อืม ไม่เรียนนะท่านี้ ไม่เปลี่ยน เหมือนเดิมเลยนะ ตีไป สองฮิตนะ เฮ้ย เสี่ยงไปเลย มันเปลี่ยน Pokemon หนีเรา <laughs> เออ โอเค เปลี่ยนก่อน ตัวนี้แล้วกัน เอ้ย มันใช้ร่าง Dinamax ด้วยทุกคน โอ้โห โดนทับทีเดียวตายเลยวะ ตัวนี้มา ท่านี้แล้วกัน ว้าว เป็นไง เราก็ Dinamax ได้นะ แต่ตีมันไม่เข้าเลย <laughs> ตีไม่เข้าเลย อะไรอะ ทำไม Pokemon เลเวลหนึ่ง เอ้ย ไม่ใช่ดิ Pokemon ร่างหนึ่ง Dynamax ได้ด้วยเหรอ สู้ไม่ไหวนะยิมนี้ โอเค แพ้นะ ต้องไปเก็บเลเวลเพิ่มนะแบบนี้ โอเคทุกคนนี่ไปเก็บเลเวลมาแล้วนะ พอเราสู้มันไม่ได้เลยต้องเก็บเลเวล ตอนแรกกะจะให้เป็นยี่สิบทุกตัวนะ แต่ว่ามันขี้เกียจก่อน <laughs> มันขึ้นยากนะเลเวลก็เลย เออ เอาเท่านี้ก็ได้นะ แต่ก็เกือบถึงยี่สิบแล้วล่ะ แล้วก็ Pokemon ยายาโคมาเราวิวัฒนาการแล้วนะ เป็นตัวนี้นะ ร่างที่สองของมัน เออ ผมก็จำชื่อมันไม่ได้ร่างที่สอง แต่ร่างที่สามนี่มันจะเป็นไฟแอโร่นะ ร่างสองก็จะเป็นประเภทไฟกับประเภทบินนะ ร่างแรกนี่รู้สึกจะเป็นประเภทปกติกับประเภทบินนะ โอเค ก่อนที่เราจะสู้นะ อืม เอาลิงไว้ตัวแรกนะ เลเวลมันเยอะที่สุดแล้วนะ ลุยกันเลย เจอกับทาเคชินะ หนุ่มเลือดร้อน <laughs> รู้ได้ไงนะว่ามันร้อน ก็มันถอดเสื้ออยู่อะทุกคน <laughs> โอเค เริ่มไปเลยนะทีเดียว ไม่เปลี่ยนนะ ตีเหมือนเดิมเลยนะ เออ ภาคนี้มันจะมีประเภทขึ้นบอกด้วยนะ บอกข้างๆนะว่าไอ้ตัวนี้ประเภทอะไรนะ โอเค ล่วงไปอีกตัวแล้ว เปลี่ยนดีกว่านะ เอช พี มันเหลือน้อยนะ อย่างตัวนี้มันขึ้นบอกว่าเป็นหินนะ หินเพียวๆเลย แม็กไกเซอร์ไปนะ มัน Dynamax ได้เลย เราก็ Dynamax เหมือนกัน โดนแม็กล็อกเฟลมานะ รับไป แม็กไกเซอร์ ขอลองอีกทีนะ อุ้ยแรงอ่ะ เราล่วงเลยนะ คือถ้ามันออกก่อนเรานะเมื่อกี้ แต่ไม่เป็นไร เรายังเหลือน้องลิงอยู่นะ โพชั่นให้น้องลิงนะ ล่วงไปอีกตัวแล้ว Pokemon เรา อย่าไปหยอง มันกลับเป็นร่างเดิมแล้วนะ โอเค ค่อยสูสีหน่อยนะร่างเดิม เรียบร้อยทุกคนเป็นไง มันแพ้เราแล้ว Leader Barlock นี่ขนาดเราไปเก็บเลเวลมานะ ยังรู้สึกว่าสู้ยากเลย ตึงเลยนะเนี่ย ได้ ที เอ็ม สามสิบเก้า มา เป็นท่า Rock Tomb นะ เรียบร้อย พิชิตได้แล้วยิมนี้ ไป Pokemonเซ็นเตอร์กันก่อน คุณจอย แตงกกิว เดี๋ยวเรามาตรงนี้กันต่อเลยนะ นี่เข้าได้แล้วนะ มันยอมให้เราเข้าไปละ เข้ามาแล้ว มีอะไรในนี้ Pokemon ในตำนานหรือเปล่า อ๋อ เป็นเคโรมัตสึเหรอ เดี๋ยว save ก่อนแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราจะจับเคโรมัตสึกันนะ อันนี้มันถามว่าเราต้องการให้เป็น shiny หรือเปล่านะ เย็ดไป มา เคโรมัตสึ shiny นะ มันต่างจากเดิมตรงไหนฟะเนี่ย <laughs> ตีแบบเบาๆเลยนะ เดี๋ยวมันจะตายเอานะ โจมตีแบบเบาที่สุด เอช พี สีแดงแล้ว จับจับ มีโปเกบอลสามลูกเองนะ สองลูกแล้วนะไม่ได้ ลูกสุดท้าย นะโมตัสสะภะคะวะโต ไปเลยโปเกมอน ไม่ได้ <laughs> จับไม่ได้ปะ โอเค รันแล้วกัน อ๋อ มันจะหายไปเลยนะ ดีนะเรา save ไว้ ไปนะ เดี๋ยวผมจะขอกลับไปซื้อโปเกบอลก่อนแล้วกันนะ โปเกบอลเราแบบ อืม มีแค่สามลูกอะจับมันไม่ได้ ขอซื้อโปเกบอล มีขายด้วย ซื้อไป สามสิบลูกไปเลยนะ ตังเราเยอะ รวยมาก หล่อและรวยมาก <laughs> Repel ขอซื้อไปตุนไว้ด้วย สามสิบอันนะ เงินแสนเราจะหมดละ <laughs> เงินแสนเราเหลือไม่กี่บาทแล้วนะ น่าจะหลักหมื่นนะเมื่อกี้ ไป มาจับกบเทพเหมือนเดิมนะ จะ save ไว้ก่อนนะ โอเค ลุยกันเลย จับอีกทีนะ เคโรมัตสึ ตีแบบเบาๆไป อุ้ยรอบนี้ เอช พี สีเหลืองอะถ้าตีอีกทีน่าจะล่วงนะ จับเลยแล้วกัน โปเกบอล โปเกมอน โอเคได้แล้วรอบนี้สองลูกเองเหรอ ไม่ตั้งชื่อนะ เคโรมัตสึเสร็จชั้นแล้ว แต่ว่าเรามี Pokemon ประเภทน้ำแล้วนะ เราจะใช้ประเภทน้ำสองตัวเลยเหรอ <laughs> เออ แต่เราก็จะคาไว้แบบนี้ก่อนแล้วกันนะ จะยังไม่เก็บ อืม ตรงนี้ นี่ คนคนนี้ใช่ไหม มันบอกว่ามันเป็นอะไรนะ สุดยอดเทรนเนอร์ประเภทมังกรนะ แล้วมันก็บอกว่าถ้าเราเอาชนะมันได้ มันจะให้ Pokemon กับเรานะ แต่ยังไม่รู้นะว่าเป็น Pokemon อะไร มันบอกว่าพิเศษ พิเศษใส่ไข่ <laughs> ใช้ท่า Z นะ รับไปท่า Z Z Power Big Net อะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอเค เริ่มไปแล้วนะ ไม่เปลี่ยน เหลืออีกสองตัวเลยนะ Dinamax ด้วย เอื้อ Dinamax หรอ เออ แต่ปกติ Dinamax นี่มันจะ Dinamax ได้แค่ร่างสุดท้ายไม่ใช่เหรอ ผมรู้สึกว่า เออ มันแบบ Dinamax ได้พร่ำเพรื่อมากเลยนะ คือร่างแรกก็ Dinamax ได้เลยเหรอ <laughs> โอเค แต่ก็ไม่เป็นไร มันไปอีกแบบ <laughs> ตีไปเลยนะ อุ้ย เกือบร่วงอ่ะ โดน Pokemon Dinamax เราไป เรียบร้อย ไหนจะให้ Pokemon อ่ะ ฮะ ฮะ ได้มาแล้วนะ เป็นมินิริวนะ นี่นะ ได้มาแล้ว เป็น Pokemon ประเภทมังกรนะ ตัวนี้จะมีชื่อว่ามินิริวนะ เดี๋ยวขอกลับไปฮิวอีกทีนะ ก่อนที่เราจะออกเดินทางประจนภัยอีกรอบหนึ่ง คุณจอย แตงกะกิว โอเค เราจะเดินทางออกจากเมืองนี้กันแล้วนะทุกคน เอ้ย เลิกฟังได้ละ ฉันชนะยิมแล้วนะ เออ เมื่อกี้ถ้าเรามี Pokemon ครบหกตัว เราจะสู้กับไอ้คนเมื่อกี้ไม่ได้นะ เราต้องเอาออกหนึ่งตัวนะ ถึงจะสู้ได้และได้ Pokemon ฟรี เอ้ย เจอกับแก๊งเซงิกาเมะปะเนี่ย ใส่แว่นด้วย เออ ขวนธรรมดา ขวนธรรมดา ไม่ขวนละ จับเลยนะ ไป โปเกบอล เซงิกาเมะตัวนี้เราสามารถจับได้นะ มันจะเป็นเซงิกาเมะป่านะ อยู่ๆมันก็พุ่งมาทำร้ายแล้วนะ ไอ้ตัวนี้ สงสัยอยากโดนเราจับ โอเค เรียบร้อย ได้อีกตัวแล้ว ไม่ตั้งชื่อ โอเค ฮิวอีกทีนะ อะไรกันเนี่ย part นี้ part นี้เราได้ Pokemon มาเยอะมากเลยนะ เป็น Pokemon ฟรีสามตัวเลยนะ ไป ดูจะเดินทางกันต่อ มา battle start นะ คัตเตอร์ใบไม้ไป คัตเตอร์ใบไม้ โอเค เรียบบูทเรียบร้อย ไม่เปลี่ยน คัตเตอร์ใบไม้ คัตเตอร์ใบไม้ โอเค เริ่มไปอีกตัวละ อืมฮึอ๋อ ตรงนี้ไม่มีอะไร รันไว้นะ แต่อันนั้นอะไรอะ วงกลมนะ ดูเหมือนแบบว่ามันจะดูดเราเข้าไปข้างในเลยนะ แต่ว่าเราขึ้นไปไม่ได้อยู่แล้วนะ ข้างบนตรงนั้น มา โดนท้าสู้รัวๆนะตรงนี้ แต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่าเก็บเลเวลไปนะ เปลี่ยน Pokemon ดีกว่า ตัวไหนดี ตัวนี้นะ ประเภทไฟเลย เอมเบอร์ โอเค ลงไป เคโรมัตสึเราสามารถใช้ท่า Water Pulse ได้นะ เปลี่ยนกับท่า Glow ไป ไม่เปลี่ยนแล้ว ตีเหมือนเดิมเลย นี่ลงไป โดนท่าไฟนะ เซงิกาเมะสามารถใช้ท่ากัดได้นะ เปลี่ยนไปเลยนะ เปลี่ยนกับเทลวิป ตีไป ตีไป โอเค เรียบร้อย เลเวลขึ้นกันรัวๆเลย อ้าว Evolution แล้วเพิ่งได้มาเมื่อกี้เองนะ เซงิกาเมะ It Evolution กลายเป็น ฟิง กลายเป็นคาเมล โอเค คาเมล คาเมล โดนท้าสู้อีกแล้ว เอ้ย นี่ตัวอะไรเนี่ย ไม่รู้นะ มองหน้าตาแล้วไม่รู้เลยนะ เป็นตัวอะไร เอ้ย มันคือแควนฟิน <laughs> ล่วงไปแล้ว Pokemon เรา โอเค เอมเบอร์ไปเลย นี่ โดนไป ตีไปเหมือนเดิมเลยนะ ติดเบอร์นะ Water Gun ไปนะ โอเค ตายเพราะติดไฟนะ สมน้ำหน้ามัน บังอาจมาหาเรื่องแล้วนะ คุณจอยอีกรอบหนึ่งนะทุกคน โอเค ออกเดินทางกันต่อ จะได้ไม่เปลืองไอเทมแล้วนะ ถึงเราจะมีเงินหมื่นแต่เราก็ต้องประหยัดนะ <laughs> โอเค อืม ขึ้นไปไม่ได้นะข้างบน ที เอ็ม สี่สิบแปด นะ มา เดินท้าสู้อีกแล้ว มีตัวเดียว อุ้ยอยากได้อะตัวเนี้ย อยากได้เหมือนกันนะ มันน่าจะโดได้นะ แบบ เออ ใครแพ้แล้วแบบต้องเสีย Pokemon หนึ่งตัวในปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> น่าจะมันแบบนั้น อ้าว เคโรมัตสึแล้วก็ Evolution นะ กลายเป็น กลายร่างอย่างรวดเร็ว โอเค กลายเป็นร่างสองแล้ว ร่างสองนี่มันชื่ออะไรวะ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ฮิวให้นะตรงนี้ อ๋อ รู้อย่างนี้เมื่อกี้เราไม่น่ากลับเลยนะ เป็น Pokemon เซ็นเตอร์เคลื่อนที่นะ <laughs> โอเค ตีไปเลยนะ ตอนนี้ปาร์ตี้เรามี Pokemon ประเภทน้ำตั้งสามตัวนะ เยอะมาก <laughs> มีเยอะไปละประเภทน้ำ จะใช้ตัวใหม่ก็ขี้เกียจเก็บเลเวลเหมือนกันนะ Double Hit นะ ใช้ท่า Z เลยไป โอเค เปลี่ยน Pokemon อีก เปลี่ยนมาเปลี่ยนกลับนะไม่โกง ตัวนี้มา Ember Ember ขออีกที โอเค ไม่เปลี่ยนนะ ตัวสุดท้ายละ โอเค เรียบร้อย ฮิวแป๊บ ฮิวแป๊บ โอเค เรียบร้อย ไป ลุยกันต่อ เอ้ย อันนั้นอะไรอ่ะทุกคน เออ อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ หรือว่าเราสามารถ อืม มันเป็นเครื่องไอ้นี่ปะ เครื่องที่แบบเช็คข้อมูลของคู่แข่งเราปะ ว่าตอนนี้มันแบบมี Pokemon อะไรบ้าง ประมาณนั้นไหม ผมคิดว่ามันน่าจะแบบนั้นนะ โอเค สู้ต่อนะ เปลี่ยน Pokemon นะ เปลี่ยนไม่ได้ด้วยนะ อืม Double Hit Double Hit ไปเลย มันไม่ยอมให้เราเปลี่ยนอ่ะ นี่ ใช้ท่า Z Power ยังไม่ทันได้ใช้เลย Ember Ember ติด burn แล้ว มันดูด เอช พี เราอยู่เรื่อยเลยนะ เทรนเนอร์ข้างทางนี่ Pokemon มันก็เลเวลสูงนะ เปลี่ยนดีกว่า อืม Water Gun Water Gun โอ้ โดนล่วงไปเลย นี่ เจอตัวนี้แล้วบ้าง ท่าอะไรดี Q Attack Q Attack โอ้โห ทีเดียวล่วง เอช พี มันเต็มด้วย สถานการณ์เริ่มตึง <laughs> ถ้ากัดไป มันชาร์จสายฟ้าด้วย ลางชักไม่ดีละ Potion ก่อนแล้วกัน โอเค ลงไปแล้ว มา เจอตัวนี้บ้างนะ เดนเนเน่นี่มันเก่งเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> มันเก่งเหมือนกันนะเนี่ย เอ่อไอ้ท่า Dragon Rage ตีไม่ออกอีกนะ ทวิต ตีไม่ออกอีก อะไรกันวะ ท่าไหนละใช้ได้ มีท่าโจมตีสองท่ามันตีไม่ออกเลยทั้งสองท่านะ สวยแล้ว เราเหลือ Pokemon ตัวเดียวด้วย ฮิวไปก่อน ยื้อเวลานะ ให้มันโดน burn เผาตายไป เนี่ยเราตีมันไม่ออกสักท่าหนึ่งเลยนะ อืม แล้วคือเราทำอะไรมันไม่ได้อะ <laughs> เราก็ต้องฮิวไปเรื่อยๆนะ แต่มันก็ฟื้น เอช พี เรื่อยๆอะ เออ จะสู้มันไงอะ มีแต่ท่าแบบมังกรและมังกรมันตีมันไม่ได้อะ เนี่ย ทำอะไรไม่ได้เลยนะตอนนี้ งุนนี้ละ เออ เลียไปแล้วกัน เลียไป ยอมแพ้แล้วนะ โอเค ล่วงสักทีนะ อืม ใช้ท่า Z ไป Z Power นะ นี่แล้วไป มันชอบดูด เอช พี แล้วอะ เฮ้ย โห ล่วงเลยเหรอ โดนดูด เอช พี นะ Ember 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 มันดูดแรงกว่าที่เราตีมันอีกนะ โอเค ล่วงสักทีนะ อืมหืม เล่นเอาซะ เจ็บเลยนะ เปลี่ยน Pokemon ก่อน ตัวนี้แล้วกัน แล้วเราก็ potion นะ มันชาร์จพลังแล้ว โอเค เต็มหลอดนะ เอช พี เดี๋ยวจะขอเปลี่ยน Pokemon นะ เพราะว่า Pokemon ไอตัวเมื่อกี้มันจะมีท่าประเภทมังกรอย่างเดียวนะ ท่าประเภทมังกรมันตีใส่ตัวนี้ไม่ได้นะ ตีใส่เดนเนเน่ไม่ได้ โอ้เราโดนทีเดียวร่วงเลยนะทุกคนเมื่อกี้ เอาไงกันดีทีนี้ เคโรมัตสึ คิวแท็ก แล้วคือเราส่วนใหญ่มีแต่ประเภทน้ำนะ เสียเปรียบตัวนี้มาก มันเป็นประเภทสายฟ้า เอื้อ ทำไม เอช พี มันขึ้นล่ะ ฮะ ทำไม เอช พี มันฟื้นเมื่อกี้ เห็นจะๆเลย เราไม่สามารถ Dinamax ได้ด้วยนะ เดี๋ยวเราใช้ไปแต่ท่า Protect แล้วกัน ให้ เอช พี มันหมดนะ แล้วมันก็จะไม่สามารถโจมตีเราได้ โอเค เผามันไปเรื่อยๆนะ โอ้โห เอช พี มันเต็มอ่ะทุกคน อะไรกันฟะ ทำไมเก่งขนาดนี้ล่ะ โห เอาไงดี บิดไป บิดไปนะ โอ้โห มันจะเก่งเกินไปละ <laughs> เนี่ย ตัวนี้เราคือมีท่าเลีย มันไม่ใช่ท่าที่ทำ damage ได้นะ แล้วก็มีท่า Thunder Wave นะ ทำให้ติดชา อีกสองท่านี่เป็นท่าประเภทมังกรนะ ซึ่งมันไม่สามารถใช้กับตัวนี้ได้นะ คือเราตีมันไม่ได้ละ ต้องยอมละ <laughs> ยอมจำนนนะ โอเค เรียบร้อย สู้ไม่ได้นะทุกคน มันเก่งมาก ยังสู้มันไม่ได้นะ เอาไว้เดี๋ยว part หน้าเราค่อยมาแก้แค้นมันนะ โอเค part นี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ